เออต้องจะใส่มุมแจ้งๆ
โอ้เน้นงานตอนสนใจ
แบ่งพัน
รับจ้างคนคนส่งสินค้าสนใจทักมาครับไว้
อื้อหือ
บัตรโต้เพื่อนมันเห็นแล้วอย่างนี้
อันนี้อยากได้ไปแลกอยู่ธนาคารออมสินแม่นบ่นี่
เออหมดแล้วบ่มีแล้ว
เบิดแล้วอ๋อ แบ่งพันใหญ่อื้อแบ่งพันที่ระลึกล่มล่มตัวนี้แบ่งร้อยโอ้มัน
เรื่องลอยลอยเป็นวงกลมให้ดีให้ดีให้ดี
มันก็คือแบ่งพันคือว่าฮะ
นี่พญาแต้มนี่จะเบิ่งอย่างมันสิลอยเป็นวงกลมสีชมพูอยู่ข้างใน
ไส
นี่นี่ดอกไม้นี่มันสิลอยอันนี้อันนี้ฮะ
อืม เออ
มันสิลอยเด้
เป็นดอกไม้ลอยเนาะ
เออลอยอยู่ทางใน
อืม
คันตัวปลอมมันสิบ่แม่นแล้วหันได้เห็นบอกเป็นลอยสีชมพูเบิ่งคักๆเจ้าสิเห็น
เออ เออ
อันนี้อันนี้ฮะมันลอยคือมีแม่เล็กคือมีอิหยังอยู่ทางในหันเด้
เออเป็นเหลื่อมๆนะแบบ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 
เออ แม่นหันเด้ต้องไฟแห่งเห็นคัก
อืม อืม
ตัวนั้นจะเห็นบ่มีบ่
อืมตัวนี้มีอยู่บ่โอ้ตัวนี้เด้มันมีอันนี้เจ้าต้อง
สีลอยคือกันอยู่ละมั้ง
พลิกเบิ่งพลิกเบิ่ง
บ่เห็น
โอเคมันต้องอันมันอีกหน่อยหนึ่งกอดแสงเออนั่นเด้แวบๆอยู่
แบบแบบ
อืมนั่นเด้อืม
ไปลอยนี่มัน
แต่พ่อเขาว่าอันคือใบพัน
ตัวนี้เลขสิบ
บ่อ๋อ
ตัวนี้เลขร้อยตัวนี้เลขสิบมันสิลอยคนละบาทแบบ
อืม
เลขมา
เอาไปอั่นซื้อกับข้าวตลาดแต่แม่นแม่ค้าเขาสิโอ้
เข้ากะสิซื้อมาแรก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 เข้ากะสิว่าแลกไว้หั่นติ
ของปลอมหรือของจริงว่าสิวะ อืม
อุ้ยข่อยว่าคนลางคนก็ไปแหลกแหลกมาปุ๊บเขาก็ว่าได้มาแล้ว
อืม
นี่อย่างนี้ห้า
อั่น คือสิบ่มีไผเอาไปซื้อหยังไปหยังดอกเนาะ
เจ็ดสามหนึ่งสี่ห้า
อ้าวนี่
สี่สามห้าหนึ่งสามหาหนึ่งอันนี้
อ๋อ
คือว่ามีหมวดตัวเคซื่อ
ใช่
เจ็ดสามหนึ่งสี่สามห้าหนึ่งหมวดท่อท่อทหาร
อันนี้ก็หมวดโทษทหาร
ตัวนี้หมวดศูนย์เก้าเคตัวนี้
อืม
มีมีอันตัวนี้บ่มีหยังได้นี่บ่มีเป็นแบบบ่มีเนาะ
อืม
อืมพอที่ระลึกใส่ได้คือเก่า
อืม
นี่มันบอกอยู่
เขาบอกว่า
ธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย
อ๋อคันบอกแนวก็ใช้ได้แล้ว
อืม
คันเอาไปจ่ายไผปฏิเสธก็ผิดเด้อฮะ
อืมมันก็ผิดดี
เออ
เงินเขาใส่ได้อยู่
เออ
แต่ว่ามันเป็นใบพันใบใหญ่มันก็สิออกมาใบใหญ่อย่างสิตลอดนั่นล่ะ
เออ เป็นใบที่ระลึก
เออ มันเป็นใบหลุนใหม่เขาเอาไว้อันนั้นซื่อๆ
เขาสิเขาไว้เป็นที่ระลึก
จะเห็นจะบอกว่านี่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 มันลอยนี่บัดนี้มันเบิ่งทางนี้มันสิลอยเป็นสีฟ้าสีชมพูอยู่นี่
เออ อืม อืม
เนี่ย เห็นบ่หันเห็นบ่ข้างในผุนสามสีสีสีผุนนี่จะเป็นของเถหันเขาบอก
อืม โอ้ โอ
สามสีสีสีผุนมันสิลอยขึ้นมาเห็นบ่ฮะเห็นหรือยัง
้
เออ เห็นบ่ฮะที่เจ้าว่านี่ละนี่ละนี่ละมันถ่ายเอกสารบ่ติดสีตัวนี้นี่
โอ้อันต้นดอกไม้หั่น
แม่น
อืม
สีน้ำเงินข้างในน่ะมันถ่ายบ่ติด
โอ้
สีน้ำเงินสีแดงสีชมพูค่ะ
มันสะท้อนเนาะ
มันสะท้อนเด้
มันเริ่มสิเบิด
คันของปลอมค่ะมันติดหันเห็นบอกมันสะท้อนมันสีชมพูแวบแวบเดี๋ยวเป็นสีฟ้าเดี๋ยวเป็นสีชมพูอยู่ค่ะ
อืม
เขาอยู่พี่เขายังแหนมเห็นว่ามันสะท้อน
อืม อืม
โอ้ยเลขตรงกับเลขอันนี้ห้องหาหนึ่งเลขเขาฝันขึ้น
อืมเรื่องรถว่ะ
สามหาหนึ่งเงินไปลอยที่เดียวกันเลยโลกข่อยสามสี่หก
สามสี่หก
อ่าสามสี่หกคนบ่ฮะอ่าสามสี่หกมันตรงกับเลขรถข่อยสามสี่หกเนี่ยมันหมักออกเป็นเสือ
อืม
สั่งกับเสืออยู่น้ำกัน
น่ะอืมจิ๋วโอเค.